สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาเนี่ยขนมจีนน้ำเงี้ยวเนาะ อันนี้พริกน้ำเงี้ยวเจ้า เราลงไปคั่วด้วยกันแล้ว เอาพริกส้มลงไปเจ้า กลนด้วยกัน เราลงไปคั่วด้วยกันแล้วเนาะเจ้า เอาน้ำสต๊อกลงไปให้หน่อย ลงไปคั่วด้วยกันเจ้า เจ้านะเขาเอาเกลือลงไปเนาะเจ้า อันนี้ปลากระป๋องเจ้าลงไปด้วยกัน จากนั้นเขาก็เอาดอกงิ้ว ที่เขาต้มมาแล้วนะเจ้า เอาลงไปเจ้า อันนี้ผงนัวเจ้า ลงไปเลย ไปต้มด้วยกัน